ส้ม <laughs> กุนเชียง ไม่ใช่ อ่ากล้วยหอม <laughs> สนุกจังเลยเอาอีกเอาอีก โอ้ปลาเค็มชัดเลยอ่ะได้กินขนาดนี้อยากกินข้าวต้มเลยอ่ะ <laughs>
ผิด
ผิดได้ยังไงฮะ โอ๊ย เฮ้รองเท้า เฮ้ยทิพย์ มาได้ยังไงอ่ะ
แกมันไอ้ชั่วไอ้เลวไอ้หื่นกาม แกได้ฉันแล้วก็ทิ้ง
เฮ้ย ไม่ได้ทิ้งซะหน่อยแค่กลับบ้าน เราไม่ได้บอกที่อยู่
กลับบ้านป้าแกสิ ฉันนึกว่าแกกลับไปตาย เลว ไปมาไม่บอกไม่กล่าว คนอย่างแกไม่น่าชื่อพันอินนะน่าจะชื่อพันหมอ ฉันขอให้แกเป็นสังคัง กามโรค ซิฟิลิส
โอ้
หนองในหนอนไก่ฝีมะม่วง
เฮ้ยทำไมต้องแช่งกันขนาดนี้นึกว่ามีความสุขแล้วก็จบแล้วก็แยกย้ายกันไง ถ้าฉันเป็น เธอก็เป็นเหมือนกัน
ทำไมพูดจาไม่มีความรับผิดชอบอย่างเงี้ยฮะแกรู้ไหมว่าฉันต้องเสียโอกาสที่จะเจอผู้ชายดีๆไปตั้งเท่าไหร่เพราะเขารู้ว่าแกได้ฉันแล้วก็ทิ้งอ่ะ ฉันต้องเสียเวลาวัยสาวของฉันไปทั้งหมดก็เพราะแก
เฮ้ยมันเสียไปเพราะอย่างอื่นหรือเปล่าไม่ดูหนังหน้าตัวเองเลยอ่ะเฮ้ยอยู่ดีก็มาโยนความผิดให้ฉันคนเดียวดูหนังหน้าซะก่อนเหี่ยวย่นยุ่ยขนาดนี้โถ อีแก่
ผิดเรื่อง
เออ
แกสิแก
<laughs> ดูสิแก่แล้วยังไม่ยอมรับความจริงทำไม ที่บ้านไม่มีกระจกเหรอ เกิดวันไหนอะจะได้ซื้อกระจกให้เป็นของขวัญวันเกิด <laughs>
ดีนักนะ
เฮ้ย
ตายซะเถอะมึง
อย่ายิงไข่จ้า โอ้ย ฝันไปเหรอเนี่ย
เป็นอะไรเนี่ยพี่อิน
พี่ฝันร้าย
เฮ้ย ฝันอะไรอะพี่
โอ้ ฝันว่ามีมีคนมายิงพี่ โอ้
ใครอะ
เอ่อ พี่จำไม่ได้
โอ้ย อืม
ชิบกี่โมงแล้วเนี่ย
อืมจุก
ฮะ แปดโมงแล้ว เฮ้ยแปดโมงแม่ตื่นแล้วแน่เลย วิวิวิตื่นวิจ๋า
อืม
เดี๋ยว วิวิตื่นก่อนสิจ๊ะวิวิวิตื่น
อืม
เร็ววิตื่นมาได้แล้ว
อะไร จะต่ออีกยกเหรอพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่แปดโมงแล้ววิ
อืมไม่เอาอ่ะวิขอนอนต่ออีกนิดนึงนะ
ไม่เอาวิวิวิลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาถ้าถ้าวิไม่ลุกเดี๋ยวนี้นะวิออกจากบ้านนี้ไปอีกทีเนี่ยคืนนี้ตอนดึกเลยนะไปเถอะไปเถอะลุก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 เร็ว
โอ้ย พี่ แล้วทำไมวีต้องทำตัวหลบๆซ่อนๆด้วยอ่ะ
เพื่อพี่วิ นะจ๊ะ ถึงพี่จะยุ่ยแต่พี่ก็อร่อย เพื่อพี่นะ อืมไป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 เร็วเร็วเร็วยังมีเวลาอยู่ โอ้ โอ้ยังมีเวลาไปไป วิวิ
อะไร
อย่าออกไปข้างหน้าไปประตูลับของพี่ดีกว่าเดี๋ยวแม่พี่เห็น
แล้วประตูลับของพี่นี่คือตรงไหนอะ
ออกหน้าต่างนี้ไปเดี๋ยวพี่ลงไปรับข้างล่างนะ
ฮะ
นี่แหละ ไม่สูงไม่สูงไปเถอะไปวิเร็วๆช่วยช่วยช่วยกันนะ
พี่
แปลว่ารักมากมาย เธอก็รู้ใช่ไหม นานแค่ไหนนานเท่าไรก็ไม่เก่าเรามีเราเรามีรักตลอดไป แม้ว่าฉันอาจจะเพลอมี